สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทย7สีนำแฟนมันมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกเกียรติเพชรtopking ซุปเปอร์ไฟท์ ประจำวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม 2568 นะครับศึกเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์แข่งขันกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเริ่มแข่งขันกันในเวลาบ่าย 2 ครึ่งแล้วก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกันทาง PPTV 36 ในเวลาบ่าย 2 ครึ่งเช่นกันนะครับแฟนมวยท่านใดเข้ามารับฟังรับชม รบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณล่วงหน้าครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับธีริศช้างนครศรีเจอกับยอดเพทายอเบญจมาศในพิกัด101 ปอนด์ธีริศนะครับนักมวยนครศรีธรรมราชนะครับเป็นมวยรุ่นใหม่นะครับประเภทมวยเข่าอาวุธครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดแรงวงในปั้มตีดุดันมีหมัดมีศอกเสริม เคยเสมอกันมานะครับล่าสุดก็เสมอกับคู่ชกครับยอดเพทายอเบญจมาศในศึกเกียรติเพชรต่อย101 ปอนด์เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกาที่ผ่านมา คู่ชกก็คู่ปรับเก่าเลยนะครับยอดเพทายอเบญจมาศนักมวยจากจันทบุรีซ้อมค่ายมวยศิษย์อบต.จ้อนอายุ 14 สูง 164 เป็นประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องนะครับดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงขวางหน้าเสียบแหลมนะครับมีหมัดมีศอกเสริมเช่นกันล่าสุดเสมอกับธีริศช้างนครศรีในศึกเกียรติเพชร แล้วก็ชนะน็อกยก2เพชรกนวลศิษย์ราชสีห์ในศึกเกียรติเพชรครับ คู่นี้รูปร่างสูสีกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันนะครับผู้ชนะคาดว่าจะเป็นธีริศช้างนครศรีนะครับ ยืดระยะ การยืนระยะนะครับเบียดเสียดสีไปแล้วท้ายๆปลายๆน่าจะเอาอยู่ครับจะชนะยอดเพทายอเบญจมาศครับ ต่อกันที่คู่2ของการถ่ายทอดสดครับเพชรอาวุธกิ๊กพระราม7เจนกับแก้วสันโรงเรียนกีฬาขอนแก่นในพิกัด100 ปอนด์เพชรอาวุธนะครับนักมวยจากนครศรีธรรมราชซ้อมศิษย์ลมใต้อายุ 15 สูง 162 เป็นมวยครบเครื่องนะครับวงนอกดีวงในได้ดักสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยดีวงในปั้มตีดีล่าสุดครับชนะคะแนนซุปเปอร์บอสกระเป๋าลิงกี้ในศึกเกียรติเพชรแล้วก็แพ้น็อกยก3เพชรฟูจิสิทธานเอกในศึกเกียรติเพชร ส่วนแก้วสารโรงเรียนกีฬาขอนแก่นนะครับเป็นประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงเหลี่ยมตัวดีอาวุธหลากหลายมีหมัดมีศอกเสริมฟอร์มสดนะครับ ล่าสุดก็ชนะคะแนนเอาผ่านรถสวยจ่าเจ็ดที่ช่อง7สีแล้วก็ชนะคะแนนวังไผ่รถสวยจ่าเจ็ดที่ช่อง7สีครับนี้นะครับเป็นประเภทดาวรุ่งรุ่นใหม่อนาคตไกลของสายศึกเกียรติเพชร7สีนะครับกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงหุ่นสูสีกัน ผู้ชนะนะครับคาดว่าจะเป็น แก้วสารโรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีอาวุธครบมีทุกอย่างนะครับแล้วก็กำลังฟอร์มสดด้วยน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรอาวุธกิ๊กพระราม7ไปได้ครับ ไปต่อกันที่คู่รองน้องคู่เอกครับเพชร2เพชรมวยไทยเจอกับสิงห์ปืนใหญ่สอดำเนินในพิกัด129 ปอนด์เพชร2นักมวยจากฝรั่งเศสซ้อมค่ายมวยเพชรมวยไทยที่หัวหิน อายุ 18 สูง 177 เป็นมวยซ้ายรูปร่างโครงสร้างดีสูงยาวใหญ่นะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงนะครับสู้ดีใจเกินร้อยนะครับรอบวกรอดักบวกดักสวนเก่งนะครับล่าสุดชนะคะแนนดอกไม้แดงไมอามี่คอนโดบางปูในศึกเกียรติเพชรแล้วก็แพ้คะแนนปราบดาเอสสันปะตองในศึกท่อน้ำไทยส่วนคู่ชกสิงห์ปืนใหญ่สอดำเนินนักมวยรุ่นพี่นะครับจากโคราชซ้อมสจเล็กเมืองนนท์อายุ 24 สูง 170 เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงเข่าในปั้มตีดีหมัดคมศอกคมกระดูกประสบการณ์สูงแต่เป็นประเภทที่โดนไม่ค่อยได้นะครับล่าสุดเลยแพ้นกยก 2ปราบดาเอสสันปะตองในศึกเกียรติเพชร แล้วก็ชนะคะแนนศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วในศึกเกียรติเพชรครับ สำหรับผู้ชนะของคู่นี้นะครับคาดว่าจะเป็นเพชร2เพชรมวยไทยนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงทุกดอกคู่ต่อสู้เป็นประเภทโดนไม่ค่อยได้ครับเพชร2เพชรมวยไทยจะชนะสิงห์ปืนใหญ่สอดำเนินไปได้ครับ และก่อนจะไปว่ากันที่คู่เอกนะครับฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนของทางช่องก่อนนะครับมวยพักยก2 4ครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามนะครับครบจบเรื่องมวยไทยต้องมวยพักยก2 4สนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ @pak24 @pak24 บีแอดนำหน้าด้วยนะครับมวยพักยก2 4ขอบคุณด้วยครับ ต่อกันที่คู่เอกของสัปดาห์นี้นะครับศึกเกียรติเพชร topking ซุปเปอร์ไฟท์เป็นการเจอกันระหว่างจิรวัฒน์สราชภูมิเจนกับเพชรเมืองทองสพงษ์อมรในพิกัด110 ปอนด์จิรวัฒน์นะครับ นักมวยจากสุรินทร์อายุ 18 สูง 161 ซ้อมที่ค่ายมวยสราชภูมิเป็นประเภทครบเครื่องนะครับดักเตะดักต่อยก็ได้เปิดเกมเดินเตะเดินต่อยก็ดีวงในป้อมตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงสู้ดีใจเกินร้อยมีหมัดมีศอกเสริม ฟอร์มล่าสุดเลยชนะนอกยก 3 เพชรวิเศษสอัตชัยในศึกเกียรติเพชรต่อย110 ปอนด์แล้วก็แพ้นอกยก 4 ไพทองคำเอสสันปะตองในศึกเกียรติเพชร ส่วนคู่ชกเพชรเมืองทองสพงษ์อมรนะครับนักมวยสงขลาอายุ 17 สูง 170 เป็นมวยเข่านะครับสาดแข้งต่อยหมัดแรงวงในนะปั้มตีเหนียวแน่นนะครับมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดชนะคะแนนแสนเอกสราชภูมิในศึกท่อน้ำไทยแล้วก็เสมอกับเพชรน้ำทิพย์ บางมัดคลองตันในศึกท่อน้ำไทย นะครับก็ดูประสบการณ์ใกล้เคียงรูปร่างสูสีครับผู้ชนะคาดว่าจะเป็นเพชรเมืองทองสพงษ์อมรนะครับครบเครื่องหลากหลายจะชนะทางด้านของจีรวัฒน์สราชภูมิไปได้ครับ แล้วก็ไปปิดท้ายกันที่3ตัวคัด3ตัวชอบศึกเกียรติเพชร topking ซุปเปอร์ไฟท์ประจำวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม 2568 ครับ ตัวแรกครับฟันธงไปที่ธีริศ ช้างนครศรีนะครับเสียดสีไปแล้วยืดเยื้อไปแล้วไปปลายท้ายๆน่าจะดีกว่าตัวที่2ชอบไปที่เพชร2เพชรมวยไทยนะครับหนักกว่าแรงกว่าตัว3ชอบไปที่เพชรเมืองทองสพงษ์อมรขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ